สวัสดีเพื่อนๆ FC YouTube เกษตรเพื่อค uh, รอบครัวที่ฮักแพงเมื่อนี้จะมาอัปเดตเข้านาะที่ตัดใบไปแล้วได้3อาทิตย์นับตั้งแต่มือตัดใบเข้ามาฝนโบโตกน้ำแห้งแห้งแรงแรง3มอาทิตย์แล้วเพื่อนๆพนเพื่อนเอนเบิงเ,เ,เอาอันนี้ตอนบุทันได้ตัดเข้ากระเหลือง น,นี่ยาปลบาดตัดแล้วกาสิแหละคือเพื่อน,อนๆนเห็นเข้าจะเขี้ยวงามห้าห่างกาก็จะขึ้นมาเติมอีกอยู่แต่บ่ขึ้นหลายเพื่อนเพื<ๆ>่อนเบิงมันเป็นอะไรมันเขี่ยวงามแตกก็ออก เนื่องจากว่าหญ้าบวอํามันเพื่อนเพื่อนเบ่งเอาอันนี้มันให้ตัวอย่างที่เ่าตัดด้ออันนี้นาดำ้ำนาด้ำของนาทางข้างที่ข้าพเจ้าได้โพสต์ลงในคลิปก่อนหญ้าฮังกาก็มีหลายคือกันสาเหตุมีหญ้าหลายก็ย้อนว่าฟ้าแรงปีนี้อันนี้เม่น,นาข้าพเจ้านาวานเขียว ใส่ปุ๋ยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้นี่ประมาณ3ากิโลนี่ละเบิ่งแล้วกับงามสมควรอยู่เบิ่งใกล้ๆก,ก็ได้เพื่อนๆหนยเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆสังเกตเห็นก็เข้าแตกดีเนาะถ้าหากตัดใบแล้วหากมีน้ำดูดน้ำใส่บอกหรือว่า อัดน้ำใส่ได้หรือว่ามีฝนตกมาเข้าจะงามกว่านี้เพื่อนๆเน่อยมันจะอุดมสมบูรณ์กว่านี้อันนี้หลังจากตัดว้เข้าแล้วฝนหอม,มาตกใส่เลยพอจะดินนิ่มเนีนเพื่อนเือเบื่อเอาอันนี้นี่แม่นอันบบหันได้ตัดบบรันได้ตัดท่านแต่ว่ามันบุมีหญ้าเพื่อนๆเนยตัวนั้นให้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะแต่ว่าให้ตัดใบเข้านี่มันญย่พิลึกพิโลอิลี เลยได้ตัดตัดแล้วก็เป็นคือยังเสถ้าหากว่าโชคดีฝนตกมาน้ำม,มาท่วมให้น้ำม,มาเต็มคันนาให้ก็เม็นถือว่าโชคดีถ้าจะดูดน้ำใส่กระบ,บุมีเวลาเพื่อนๆเ,เลยงอนว่าเหตุการณ์อีกกน,นึ่งก็เอารถไถลงมาบูได้มันเป็นทุ่งนาเบิดบุมีทางลงเนาะ ยังให้เพื่อนเพื่อนเบิงน,นำกันนี่คือนาที่ตัดใบเข้าเพื่อนเบิงอ,อย่างสีและคนการตัดใบเข้าเพ,เพื่อนเบิงคนดีเดอ้อ อันนี้นี่เันนาดินเหนียวนาทามพี่กัดก็อยู่ทงหนองคแยงอ่าบ้านนาคูนเมืองนาใส่ทองแล้วก็หลวงเวียงจันทร์ย่นี้อนี้ก็สิบสอโมงตอนเที่ยงแต่ว่าฟ้าคือฝนตกดิ็น,นิ่มๆเพื่อนๆก็เ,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 เลยว่าขอ,อมีเวลาน่อยนึงที่ อัปเดตให้เพื่อนๆในเบิงระวังการตัดใบเข้าครับบบตัดใบเข้าจะเป็นแนวใดเนาะนี่คือการตัดใบเข้าแล้วได้สามอาทิตย์แต่อันนี้นาดำโบได้ตัดใบเข้าบบมีน้ำหน้าขึ้นซัดเจ็ดเลยเพื่อนๆเ,เ,เลยเห็นกันสัดๆเลย งานดินฟ้าอากาศบอ่อมหน่วยฝนฟ้าบอ่อมหน่วยปี2 0ง1นดี่เราดูนาะปีพี่2 0 0พเ็ตกตั้งแต่หัวปีกลางปีมาแรงท้ายเดือนเจ็ดาเดือนแปดแรงดีจะเข้าบวตายเพื่อนๆเลยเอาเอาเท่านี้ก่อนเดอ้อการเห็นได้และความแตกต่างระหว่างการตัดใบเข้ากับการบวตัดตอนเ่าตัดนี่เข้าได้อายุสองเดือนเกือบครึ่งเดอ้อ แต่ว่าตัดก่อนหน่อยหนึ่งปกติแล้วเอานับมาลดสองเดือนครึ่งแม่นพอดี2เดือนครึ่งหรือยางซาสามเดือนแต่ต้องเบิงเข้าหอกบูให้หอกเข้าหอกกลมขันเข้ากลมแล้วจะไปตัดด้อเพื่อนๆเลยตัดกันแม่นสวยรถแหละสวยบางไงรถเสียหายซื่อๆเนาะเนาะออ่อา หยุดคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนขอขอบใจเ,เพื่อนๆที่ติดตามมีอันใดอยากให้อัปเดตหรือว่าอยากให้เว้าเรื่องใดก็คอมเมนต์อยู่ที่บอลคอมเมนต์เดอ้อขอบใจ